สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เรามาที่ห้องพระเฮียเม้งนะครับ ครับวันนี้ท่านเปิดโอกาสให้เราทำคลิปแล้วก็ ถ่ายภาพให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นบุญตานะครับ ไม่เปิดให้ใครเข้ามา ง่ายๆนะครับ ห้องพระที่นี่เรียกว่าสงวนลิขสิทธิ์พอสมควร เพราะเป็นพระที่หายากมากครับนี่ครับ เป็นรูปผงฟักทอง ประคำมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับ พระสมเด็จ นี่ครับ แม่เหล็กดูดติดท่านบอกว่าเนื้อผงใบลาน มีมวลสารมากทีเดียวนะครับนี่ครับ สิ่งที่ผมถูกใจที่สุดก็คือนี่แหละครับ เป็น นี่ครับสมเด็จโต นี่ครับ น้อยท่านที่จะเห็นนะครับนี่ครับสมเด็จโตนี่ครับ นี่ครับโอ้ยโชว์จังเลยพระหยก นี่ครับสวยงามมากครับ
นี่ตัวคุณชอบ
ชอบมากครับองค์นี้ นี่ครับเราจะพา เอฟ ซี ไปเห็นไปดูรอบๆห้องพระท่านเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปนี่อยู่ในตู้นี้ก่อนครับนี่ในตู้นี้ ผมถูกใจที่สุดคือในตู้นี้แหละครับนี่ครับมีพระ
ชุดนี่พิมพ์สวย
นี่ พิมพ์นี่สวยมากหาดูได้ยากมากครับนี่ครับ
คนให้บูชามาบอกมีชุดเดียว
นี่คนที่เจ้าของเขาให้มานะครับ มรดกตกทอดมีชุดเดียวด้วยนะครับ
ไม่ใช่ให้บูชามา
ให้บูชามาเดียว สุดโน่นเลยนะครับกล้องเราไปไม่ถึงครับติดคันกั้นนะครับนี่ครับ
ก็เดินไปว่า
นี่มาชั้นที่สองนะครับนี่ครับ นี่ครับ ประดับสวยงามพิมพ์ปกโพนะครับ
พิมพ์มือสวย
พิมพ์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปิดทองโบราณเก่านะครับ นี่ครับ
สองสี่หนึ่งหนึ่ง
ที่หนึ่งนี่ก็เป็น มีดหมอนะครับ นี่แก้วสารพัดนึกนะครับนี่พระ พิมพ์เขียวไข่กา หายากครับพระพิมพ์ปกโพ นี่ก็สุดนู่นเลยครับมองไปสุดนู่นเลยครับนู่นนู่นนู่นนะครับ ติดคันกั้นนะครับเอาเรามาดูชั้นที่สามครับนี่ครับ นี่จะเป็นพิมพ์
หลวงปู่
ตามราศีเกิดนะครับ ชวดสลุขานเถาะมะโลมะเสียงไม่มีไม่แม่บอกละกาจอกุลนะครับสิบสองราศีนักษัตริย์ครับ หาดูได้ยากมากครับเป็นพิมพ์ เอ ซี ใหญ่นะครับ